เพชรดำแขวนนวมแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ยังครับยังไม่แฝนนะพี่ เอาห้อยไว้เฉยครับ
ไม่เฉย
ครับผม
เพชรดำมีรายการวันไหนครับ
25ครับ
25 มกรา
ครับผม
ที่รังสิต
ครับ
เจอกับคู่ปรับเก่า
ครับผม
แบทแมน
ครับ
วันนั้นเราชนะมาเนาะ
ครับ
เป็นไงมั่งเกมวันนั้นเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ก็ เบียดสูสีครับ
อ่า
ครับผมก็ มาได้ยก4ครับ ปลายยก4
อือฮึ
ครับ
ที่เห็นนะเนาะ
ครับ
เที่ยวนั้นพิกัดเท่าไหร่อ่ะพี่ลืมแล้ว
135ครับ
ครับแล้วเที่ยวนี้
ก็เท่าเดิมครับ
135เท่าเดิมเลยนะครับแต่ว่ามาชกในต้องบอกว่าเป็นถิ่นเราเนาะรังสิต
ครับ ครับครับผม
แต่งชุดได้ไหมรังสิตแต่งชุดได้เนาะ
ได้ครับแต่ไม่รู้จะได้แต่งอะไร
เป็นแบทแมนเป็นเราเป็นอะไรดีเป็นโจ๊กเกอร์เหรอ
ครับ ครูปรับแบทแมนครับ
เที่ยว คู่ปรับแบทแมน จอนเข้าค่ายมากี่วันได้แล้วครับ
เข้ามา2 อาทิตย์แล้วครับ
2 อาทิตย์
ครับ
โอ้แสดงว่าไฟต์นี้ก็ซ้อมนานแล้วสิ
ก็ซ้อมทำร่างกายเลยครับ
โอ้ 2 อาทิตย์กว่าจะถึงวันนั้นก็อีกประมาณ
เดือน
3 เดือนก็
เดือน
มี5 อาทิตย์6 อาทิตย์เลยนะไฟต์เนี้ย
ครับ
ใช่ไหม135ทำเยอะไหมคุมกี่โล
135พอดีพอดีครับประมาณ5 4 กิโล5 กิโลครับ
ปีใหม่ก็อดเที่ยวเลย
ครับผม
ต้องเตรียมตัวเพื่อไฟต์วันที่25
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ขอชกมวยหาตังค์ก่อน
ครับผม
อ่าฮะ
เดี๋ยวค่อยเที่ยวครับ
ค่อยเที่ยวหลังปีใหม่เอา
ครับ
นะครับปั้มกับใครบ้าง
ปั้มกับมีมรดกเพชรมีมงคลเพชรเพชรมรกตไก่ปลาครับ
อืม แล้วตอนนี้ธุรกิจเป็นไงบ้างครับ
ขายพระใช่ไหมครับ
ใช่
ยังเปิดจองอยู่ครับมีอยู่ครับยังมีอยู่
อ๋อ
ครับ
ก็ทำออกมาเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ครับผม
ดีไหม
ก็ดีอยู่ครับ
อ่า
ได้อยู่
ส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมเนาะ
ครับ
เน้นที่หลวงพ่อพัดอย่างเดียวใช่ไหม
ก็ ครับไป ถ้าวันไหนว่างๆก็ วันไหนหลวงพ่อปลุกเสกก็ไปเอาไปนครสวรรค์ครับกลับมาวันไหนที่ไม่มีรายการที่ต่อยเสร็จแล้วก็ไปเอามา
อ่า ไม่เคยรู้ที่มาที่ไปเลยทำไมต้องเป็นหลวงพ่อพัดเราเป็นคนอุบลไม่ใช่เหรอ
ครับผม ก็เพื่อนเป็นคนนี่ เพื่อนพาไปไหว้ครับ
อืม
พาไปไหว้ไปกราบครับก็เลย
อ่า
ก็เคยขอพรไว้ก็เคย ได้ดั่งใจเคยได้ สมหวังครับ
เออขออะไรไว้
ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงต่อยมวยชนะเนี่ย
อ๋อขอแค่นี้
ครับผม
อ่าแล้วก็เป็นตามที่เราขอจริงด้วย
ครับก็ไม่ค่อยเจ็บไม่ป่วย
ก็หลังจากนั้นก็เริ่มศรัทธามาเรื่อยอย่างนี้เหรอ
ครับผม
อ่า
ก็ไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วยก็ต่อยมวยก็ดีขึ้นครับ
อ่า อย่างดูดีขึ้นหมดเลย อ่าฮะ เราช่วงหลังๆมีชกกับใครไว้บ้างอะครับ
ต่อยกับ มีต่อยวัน
เอาห้าฟอร์มหลังเอา
โอ้5 ฟอร์มหลัง
จำได้ไหมห้าฟอร์มเอา
มันปีนี้ต่อย2 ครั้ง
จริงเหรอ
<laughs> ถ้าไม่นับรวมปีหน้าเอ้ยปีที่แล้วครับถ้าไม่นับรวมปีที่แล้ว
เออ
ครับ
จำได้ไหมห้าฟอร์ม
ก็มีพวก พลอยวิทยาเพชร ธาตุพยัคฆ์อะไรเนี่ยครับ
อ่า
แล้วก็มีดวงสมพงษ์เนี่ยครับ
อ่า
ประมาณนี้ครับ
แล้วใครอีก
ญี่ปุ่นคนหนึ่ง
แล้วก็ไปที่วันแชมเปี้ยนชิพที่ญี่ปุ่นเอ้ยไปต่อยกับญี่ปุ่น
ครับ ครับ
แล้วก็กลับมาแบทแมน
ครับผม
อ่า
ประมาณแค่เนี้ย
ประมาณนี้แสดงว่าปีนี้เราได้ชกกี่ไฟท์
ครับ ปีนี้ชกประมาณ3ครับพี่คิดดูเลยดีแล้วนึกว่าชก4ไฟแต่ว่ามันเป็นของปี
อ่าปี64จอนชกแค่3ไฟท์
64นี้ชกประมาณ4ครับ
4ไฟท์
ประมาณ
เอาฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ฝากแฟนมวยช่วยติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันที่25ครับผมเจอกับแบทแมน
ครับ
ภาคที่2ต่างศึกต่างสายน่าดูมากมีเข็มขัดเป็นเดิมพันอีก
เข็มขัดยังไม่ทราบครับ
อ๋อยังไม่ทราบถ้ามีก็ดีเนาะเพราะ
ครับ มีก็ดีครับ
ปีหน้าถ้าใครชิงแชมป์ป้องกันแชมป์เขามีเงินรางวัล50,000
ครับผม
ขึ้นตั้งขึ้นมาเมื่อกี้เสร็จแล้วบอก
ครับครับ
โอเคขอบคุณครับ